วันนี้พกกล้องมาด้วยเหรอ
Yeah.
ถ่ายงานอยู่
4E. Shake it, shake it. Make your heart go boom. Let go. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got it candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb, like a bubble gum gum. Itty bitty body better watch it bomb bomb like bomb bomb bomb. ขยับเข้ามาด้วยกันอีกนิด Come and get to know me ไม่อยากให้เธอกูที่แค่เพิ่งเจอกันแบบนี้อยากให้ฉันเป็นแบบใครเป็นอย่างง้นเป็นอย่างงั้นเพื่ออะไรไม่เราไม่เคยได้ยินอะไร ไปให้เรียบร้อยขึ้นหน่อยเข้าไปนิดกระโปรงสั้นหน่อยข้างนิดชิด โลกใบนี้ทุกท่านนั้นแค่ but I just do it for me อย่ามา treat me like a kid จะไม่ต้องเรียกว่า on me Shake it bomb bomb ไม่ใช่ซีรีส์ rom com ไม่ต้องทำเป็น rom com เบียร์จะไม่ต้องปลอมทำไมต้องมาดีอยู่ในกรอบชีวิตและไม่ใช่รูปฉันจะ trying to be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักใจนะให้เป็นแบบใครก็คงไม่ไหวแต่ว่าจะช่วยเข้าใจได้ไหม You know you know you know you know why ว่า no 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 I can't อยากจะได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะรู้ว่าเราเธอเท่านั้น Follow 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 me. Bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got the candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb, like a bubble gum gum. Itty bitty body better watch it bomb bomb like bomb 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 bomb. Yeah, bomb bomb bomb. Yeah, bam bam bam. Got my red cross on, feeling like a million but haters come and come and come and get some. Tryna tell me to tell me me XP ถ้าไม่จับก็ไล่ไม่ทันอย่า vroom vroom HD I'm original man ต้องบอกให้ใครมา like me ผม sure star แต่ก็ยังมาส่งใน IG I'm the typical hot yeah you know you like me 4E believe it from me get it come and shake it. คำพูดที่เขาเคยบอกเอาไว้ อะไรที่มันทำได้ไม่ต้องแค่สักวันได้ไหมไม่ว่าวันเวลาจะหมุนไปอีกสักแค่ไหนแต่ว่าฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนไปไม่ต้องไปสนใครก็แค่จะตามใจ Come on come on shake it for me 'cause I am so high. Booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got it candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got it candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bomb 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 bomb. Yeah, bam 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 bomb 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 bam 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 Yeah, my booty bomb bomb.
สวัสดีค่ะตอง 4eve ค่ะ สวัสดีค่ะ Punch 4eve ค่ะ สวัสดีค่ะ I 4eve ค่ะ สวัสดีค่ะ My 4eve ค่ะ Yeah วันนี้ก็เราไม่ได้มาแค่เพลงเดียวแน่นอนนะคะ
คิดว่าดีขึ้นแล้ว จากวันที่เราได้มาพบเจอ เหมือนว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล อยากหยุดเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำให้เมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้า น้ำตา ฉันลงไปได้ไหม ขอให้เธอหันไป ไม่อยากจะร้องให้ร้องให้บอกใจน้ำตา ที่ฉันไม่บอก
คนแรกร้องชื่อว่าอะไรอ่ะ
อย่างที่ฉันไม่สลายไปทั้งหัวใจ ก็ระวังที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะใคร ช่วยเธอบอกที่เธอทำฉันให้ต้องเสียใจ แค่ตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้เมื่อเดินมาต้องไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่ อยากหยุดเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำให้เมื่อเธอ ได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ฉันลงไปได้ไหม ขอให้เธอหันไป
ว้าว
ที่ลงรักเธอ แต่คุณจะไม่รักใครคนที่คงรักเธอจะไม่เป็นคนที่คงแย่งเธอ ใครคนที่เธอจะมารัก ที่มันจะมีไหมมีไหมมีไหมมีคนไหมเธอ ไหมที่จะรักเหมือนเธอฉันจะไม่เป็นเธอหรอกให้ฉันได้มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักที่มันจะมีไหมมีไหมมีไหมมีคนที่เหมือนเธอ ที่ไม่พูดว่า love you ฉันไม่เป็นเธอหรอกให้ฉันได้มีทางออกฉันคงจะมีความสุขนะดู ไม่มีคนไม่เธอ ไม่ที่น่ารักเหมือนเธอ ฉันไม่จะรอให้ฉันได้มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักดูไม่มีไม่มีไม่มีคนที่เหมือนเธอ Love you ฉันไม่จะรอให้ฉันได้มีทางออกฉันคงจะมีความสุขนะดู January I'm so lonely with nobody. February maybe I'm still busy. About much better me. If you ever so I keep looking for you. It's all the thing you should know. I said I'm looking for the one that is right. Depending on whatever you like, no matter what the what. Just gonna look, I'm gonna make it. I got all my life for you and you and you. ที่มาจะมีไม่มีไม่มีไม่มีคนไม่เธอ ไม่น่ารักเหมือนเธอ จะรอให้ฉันไม่มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรัก แค่บอกไปทุกครั้งคืนที่ฉันยังนอนไม่หลับถ้าไม่ทันจะเธอยังไงก็จะไม่ ขอแค่ให้เธอรอฉันอยู่ตรงนั้นได้ไหม ในคืนนี้ฉันจะไป See you baby boy baby boy ที่รู้มันไป ส่งทางให้สว่างบนถนนที่มันยังไกลแสนไกล ใจที่ไม่พอก็ไม่รู้ทำไงมองข้างหน้าก็ไม่มีใครให้ตามถ้าเธอ คือความจริงก็พบกันไหม แต่ ถ้ารักกันมันก็เพราะเธอ ไม่เป็นไร Going to
สวัสดีค่ะฮาน่า 4EVE นะคะ
อ๋อเมื่อกี้ติดใจอยู่ที่บอกว่าให้แนะนำตัวน่ารักน่ารัก
อ่า
เราลองใหม่ไหมแฮนนี่
เอาใหม่อ่ะ
ก็น่ารักแล้ว เอาน่ารักกว่านี้ได้ไหม
น่ารักตรงไหน มันยากมากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคอ่ะลองใหม่ก็ได้ สวัสดีค่ะฮาน่า 4EVE นะคะ
สวัสดีค่ะ ไม 4EVE นะคะ
เสียงเล็กเสียงน้อยมาก
สวัสดีค่ะ I 4EVE ค่ะ
ของจริงของจริง
เริ่มละ
อย่ายอม
สวัสดีค่ะ
ลิ้นไก่เอาไปไว้ไหนคะ
สวัสดีค่ะ จอริน 4EVE นะคะ
พี่ออมสู้
พี่ออมเก่งเมื่อกี้ลิ้นไก่ติดคอใช่ไหมอันนี้ลงไปในไส้แล้ว
ไหนลอง
ไหนไหน เอาไม่เอาเอาดีๆสวัสดีค่ะตออม 4EVE ค่ะ เอาแล้วเหรออ๋อ สวัสดีค่ะฝ้าย 4EVE
เลิศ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 
เป็นความสุดท้ายมันเครียดนะ
เป็น baby แล้วเป็น baby
สวัสดีค่ะ ใครน่ารักคะ baby พัด ทำไมเสียงใหญ่จังอะคะไม่เป็นอะไรคะ เป็นคนน่ารักไง
เย้ครบเจ็ด
ค่ะพวกเรา4EVE อ่ะ
ได้ไหม
ได้ได้เลย
ที่เนี่ยก็คือเราได้ร่วมงานกับพี่เจเจแต่รอบสองเนี่ยก็คือมีทั้งพี่เจเจพี่ต้นเหนิร์แล้วก็พี่เจฟด้วยค่ะเลิศมากค่ะ
ได้ฟังกันหรือยังคะ โอ้นะ
ร้องเป็นเปล่าร้องเป็นเปล่าไหนร้องเพลง My Duty ให้ฟังหน่อย
มา
ก็มาร่วมงาน MAHANAKHON FESTIVE CARNIVAL ค่ะ ก็ทาง King Power ชวนพวกเรามาก็สนุกดีค่ะ ได้เจอ For I
ของกินเยอะมากเลยค่ะ
เราอยากเดินไปกินกันเองมากๆ
กิจกรรมด้วยเยอะมาก
ใช่
ได้ลองไปแวะบูธบางบูธบ้างหรือยังคะกินไหม
ยังเลยค่ะมี
แต่ว่าเดินผ่านแล้วน่าเล่นทุกอย่างเลย
มีแต่เล็ง
เขาแจกชอบมาก
หนูมีเล็งบูธหนึ่งไว้ค่ะ
ยังไงคะ
หนูจะต้องกินมันให้ได้ ไอติมตรงนั้น
เดี๋ยวเสร็จงานไปเลย
มันจะต้องอยู่ในท้องหนูแน่นอน
ไปรับเลย
เห็นเมื่อกี้มีป่วนชิงช้าสวรรค์ด้านหลังด้วยค่ะเด็ก
อ๋อค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง
ๆม้าหมุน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 
ค่ะก็มันเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นของงานที่นี่ค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายพวกเรายังไม่ได้เล่นเราต้องเล่นพรุ่งนี้เขาจะเปิดพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็วนมาสักรอบหนึ่ง
ก็คืออันเนี้ยเปิดพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใครมานั่งปุ๊บกดบัตร4EVE ได้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็กดบัตร4EVE เหมือนกัน ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากงาน MAHANAKHON FESTIVE CARNIVAL ด้วยนะคะ มีทั้งของกินแล้วก็มีซุ้มแบบของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เป็นแบบว่าเป็นปิดท้ายปีดีๆ นี่เองก็ถ้าไม่รู้ว่าอยากมาเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้ใช่
Bam, กันอย่างนี้ก็มัน get to know me ไม่อยากให้เธอกูที่แกเพิ่งเจอกันแบบนี้อยากให้ฉันเป็นแบบไรเป็นอย่างง้นเป็นอย่างเงี้ยเพื่ออะไรไม่รู้ไม่เคยได้ยินอะไร ปล่อยให้เรียบร้อยขึ้นหน่อยเข้าไปนิดกระโปรงสั้นหน่อยข้างเม็ดเช็ด โลกเป็นนี้ทุกท่านต้อง care but I just do it for me อย่ามา treat me like a kid จนนี้ต้องเรียกว่า on me Shake it bomb bomb ไม่ใช่ซีรีส์ rom com ไม่ต้องพูดเป็น rom com เบียร์จะไม่ต้องปลอมทำไมต้องมาที่อยู่ในกรอบชีวิตและไม่ใช่รูปแทนที่ฉัน be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักใจนะให้เป็นแบบใครก็คงไม่ไหวแต่ก็จะช่วยเข้าใจได้ไหม You know you know you know you know why ว่า no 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 I can't อยากจะได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะรู้ว่ารักเธอเท่านั้น Follow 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 me. Bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got the candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb, let a bubble gum gum. Itty bitty body better watch it bomb bomb like bomb. Bomb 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 bomb, yeah bomb bomb bomb, yeah bam bam bam. Gonna let my song feeling like a million.